สวัสดีครับทุกท่านผมจะ มาหาข้อมูลนิดนึงนะครับผมก็ หาไปด้วยดูไปด้วยก็ทำคลิปไปด้วยนะครับผมก็ DOME นะครับตอนนี้บวกอยู่ 2,400% นะครับจากฐานต่ำสุดไม่แน่ใจว่ามาเท่าไหร่นะครับผมก็ เข้ากระดานเมื่อวานนะครับภายใน 24 ชั่วโมงนะครับเขาก็บวกขึ้นมาร้อนแรง นะครับ DOME นะครับตอนที่ผมทำคลิปบวกอยู่ 1,800 นะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ 2,480 นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเขาทำอะไร นะครับผมทำเป็น2ชั่วโมงนะครับน่าจะขึ้นไม่หยุดเลยนะครับเพื่อนๆมีแรงซื้อด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูนิดนึงนะครับผมจะขออนุญาตดูใน Google นะครับจะคีย์หา Google นะครับไปเจอแล้วตัวนี้ DOME Coin นะครับเราอยากรู้อะไรเรา search หาในนี้นะครับถ้าเกิดว่าเรา มัวแต่รอ YouTube มาสรุปให้นะครับเราอาจจะไม่ทันกินนะครับผมประมาณนี้เพราะว่าคนส่วนมากเขาจะทำคลิปเกี่ยวกับกระแสนะครับเพราะว่ามันจะได้ยอดวิวดีนะครับผมก็พูดกันตรงๆนะครับแต่ของผมจะทำคลิปที่แบบ เหมือนกับคนที่ยังไม่ให้คุณค่ามันนะครับประมาณนั้นแหละก็เลยขาดการ ดูนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกัน Ever DOME นะครับผมตัวนี้น่าสนใจหรือไม่นะครับเดี๋ยวผมก็จะ ดูไปด้วยกันนะครับ Digital Metaverse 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 นะครับแปลแบบนี้เลยนะครับเราไม่รู้ภาษาก็ ตัวแรกของดิจิทัลคือเสียบเสมือนเสมือนจริงนะครับพูดง่ายๆดีกว่านะครับโลก Metaverse นะครับก็เพื่อนๆคงจะทราบกันแล้วแต่ผมก็ จะเอามาจะดูนะครับว่าเขาทำอะไรนะครับ ดูนิดนึงแปลนิดนึงนะครับผม แปลนิดหนึ่งจะเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับตัว เทคโนโลยีอันน่าทึ่งของ ภาษาอังกฤษตัวนี้นะครับใช้ชีวิต โต้ตอบตอบโต้และเจริญรุ่งเรืองนำ มาจากเคสเวไปสู่ Metaverse รวมกับอ๋อตัวนี้สู่ประสบการณ์เว็บ3นะครับเว็บ3ผมยังไม่เข้าใจลึกซึ้งนะครับเพื่อนๆคนไหนรู้ก็คอมเมนต์ได้นะครับผม แพร่หลายอย่างสมบูรณ์ถึง จนถึงจุด ที่คุณต่อชุดหูฟัง VR คุณจะไม่สามารถบอกได้ว่าของจริงคืออะไรนะครับนี่คือเป็น pattern เป็นแบบฟอร์มของเขานะครับที่เขา เพื่อนๆสามารถมาดูใน Google ได้นะครับแล้วก็ลองดูนะครับคนไหนที่ได้ภาษาก็ ต้อง <coughs> ก็ดีใจกับคุณด้วยคุณอาจจะเข้าใจนะครับแต่ผมเองก็ถ้าผมรู้ว่ามันดีนะครับผมไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าผมลงทุนแล้วนะครับผมก็ ให้มันเติบโตไปนะครับ The Dome นะครับชื่อ The Dome นะครับ The Dome จะเปิดโอกาสให้ทุกคน ที่สนใจ Metaverse เวอร์ชันจริงนะครับเนี่ยเวอร์ชันจริง ก็ดูนะครับดูกันเลยนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ Sell by Product นะครับ Sell by Product นะครับผมก็แปลนิดนึงนะครับ ผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้าที่มีอยู่และลูกค้าใหม่ได้ ตัวนี้คืออะไรนะครับ ผมก็นี่ก็ดูครั้งแรกนะครับ ดูขับพร้อมๆเพื่อนๆเลยนะครับผม ว่าเขาคืออะไรนะครับ นำแบรนด์และผู้คนมาร่วมกัน ด้วยความตั้งใจที่จะสร้างประสบการณ์เว็บ 3 ที่มีคุณภาพสูงสุดนะครับโอเค นะครับตัวนี้ น่าสนใจหรือไม่นะครับเราซื้อที่ดินNFT โอ้โหน่าสนใจนะครับน่าสนใจนะครับผมชอบลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับดูนิดหนึ่งนะครับเจ้าซื้ออสังหาคุณสามารถขยายก่อสร้างคุณได้ไกลโลกเสมือนจริงความเป็นจริง นะครับ ลองไปศึกษาดูเองนะครับผมแค่หามาให้นะครับว่ามันก็น่าสนใจนะครับคุณต้องการขยาย เท้าของบริษัทหรือผลิตภัณฑ์ของคุณใน Metaverse จริงพื้นที่โฆษณา มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะครับตัวนี้ Marketplace ผมก็ถือว่าผมโง่แล้วกันนะครับผมเองก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ส่งไร้พรมแดนการผสมผสานโลกเสมือนจริงแห่งความจริงจะนำทุกคน นะครับ ขอลองดูนะครับลองดูนะครับว่าโปรเจกต์เขาทำอะไรบ้างนะครับมีเยอะแยะเลยนะครับมีเยอะแยะเลยนะครับก็ถือว่า roadmap เขาโอเคนะครับหมายความว่า เป็นแบบฟอร์มที่โอเคนะครับโทเค็นของเขามีเท่าไหร่นะครับ มีการ staking ด้วยเหรอครับโอ้เข้าไปนั้นหรือยังครับผม เดิมพันประกันตอบแทน staking 20% ปลดล็อกทุกๆเดือนหลังจาก น่าสนใจมากๆเลยครับน่าสนใจมากๆเลยตัวนี้ดูผ่านๆนะครับ สิ่งที่เขานี่คืออะไร สิ่งที่เขาจะทำหรือเปล่าครับเพื่อนๆเนี่ย นะครับ นี่สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นหรือเปล่าหรือว่า roadmap ของเขาก็โอเคนะครับลองเข้าไปดูตรงนี้นะครับเนี่ยรายละเอียดต่างๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีผมคิดว่าต้องดีแน่นอนเดี๋ยวผมจะทำการบ้านเพิ่มแต่ถ้าเกิดว่ามาบอกเพื่อนๆเนี่ยผมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ Q1 นะครับ Q2 Q4 นะครับเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนลองดูนะ ก็โอเคชัดเจนนะครับชัดเจนสำหรับตัวนี้ Q1 Q1 Q2 Q3 นะครับนี่คือสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะครับก็ลองดูนะครับลองดูเผื่อว่าเป็นตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งก็มาฝากเพื่อนๆสั้นๆนะครับแต่ว่าไม่ได้ชี้นำว่าคุณต้องซื้อตัวนี้แต่เราหาหลักคิดมาปรับใช้นะครับผมนะเผื่อว่าอาจจะเป็นตัวที่ดีก็ได้อาจจะขึ้น 2,000 แล้วอาจจะไปต่อก็ได้เราก็ไม่รู้อาจจะรอย่อก่อนก็ได้นะครับผมโอเคนะครับมาอัปเดตกับเพื่อนๆสั้นๆนะครับคลิปนี้อาจจะขอโทษด้วยนะครับที่ผมไม่ค่อยรู้เรื่องภาษานะครับแต่เพียงแค่ว่าหวังดีอยากให้เพื่อนๆลองศึกษาเพิ่มนะครับคีย์คำว่า DOME coin นะครับมันจะเป็น แบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่ ก็ชบแต่ถ้าเกิดคนไหนที่รู้ก็ช่วยคอมเมนต์ได้นะครับผมนะเราก็ดูนะครับตอนนี้เวอร์ชันไทยมีอะไรหรือเปล่านะครับช้อปปิ้งข่าวสาร จีฟินคอยไม่มีนะครับยังไม่มีใครทำนะครับผมนะผมพยายามดูของไทยอยู่นะครับมูลค่านี่ CoinGecko นะครับผม โอเคนะครับกระเป๋าเหรียญนะครับส่ง DOME Coin คริปโตนะครับมูลค่าตลาดนะครับ ข้อมูลประวัติศาสตร์ผู้พัฒนานะครับเพิ่งเข้าตลาดนะครับยังข้อมูลอะไรไม่มากนะครับผมยังไม่มากนะครับ โอเคนะครับก็เอามาฝากเพื่อนๆแค่นี้แหละครับนะครับโอเคครับขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ